สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับทางเต็นท์ Prostar Auto Car แปดแปด นะครับผม เป็นรถกระบะ สี่ ประตูออโต้ยกสูงนะฮะ เข้าใหม่ครับ คันนี้เป็น Ford Ranger สองจุดสอง XLT Highlander นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ขับสองเนาะ นี่สวยวับแบบนี้เลย เห็นภาพก็ตรงปกครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคัน อันนี้เป็นรถใช้งานมือเดียวครับ ลูกค้าลูกค้า turn เอาเอเวอเรสต์นะครับ กระจังหน้าสวยๆนะครับ ไฟหน้าขาวขาวแบบนี้เลยอ่ะ ไปดูรอบคันกันหน่อยดีกว่า โอเค ก็ของทางเต็นท์ Prostar มีคันเดียวนะครับ คันอื่นไม่มีนะ ทะเบียน ห้ากยเจ็ดหนึ่งสามเก้า กรุงเทพนะครับ โอเค เดี๋ยวให้รถไปก่อนแป๊บหนึ่ง ครับผม นี่ดูด้านข้างนิดนึงครับ ล้อแม็กเป็นขอบ สิบแปด นะครับคันนี้ โอเค ยางก็ใช้ได้นะครับ เบ้าโช้คอยู่ในสภาพสวยงาม ร่องรอยการเฉี่ยวชนไม่มีเลยกริป ยางก็ไปได้อยู่นะครับ ยังไม่แตกนะแบบนี้ สองจุดสอง ออโต้ครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับ นี่มีชุดครอบมาให้ด้วย เหมือนเดิมครับโลโก้ของ Ford นะฮะโรงงาน Ford คันนี้ไม่มีการเฉี่ยวชนใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่าแผงประตูเป็นหนังนะครับ ของเดิมเป็นผ้านะตรงนี้ นี่ ชุดหุ้มพวงมาลัยนะครับอ่าเราหุ้มมาให้แล้วนะ เบาะเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับผมใหม่กริบเลยมีพรมให้ด้วยนะครับ สภาพหัวเกียร์ คอนโซลคอนโซลสวยงามครับน่าใช้ทีเดียวเลยคันนี้ มือเดียวป้ายแดงเดิมๆนะฮะนี่ ดูซอกประตูนะครับนี่เห็นเห็นน็อตตัวนี้ไหม น็อตไม่ขยับนะฮะ ผมจะผมจะไม่ค่อยเปิดไอ้นี่ดูนะเพราะเปิดแล้วมันมันลุ่ยอ่ะเพราะว่าเจ้าของเดิมเขาก็ยังไม่เปิดเลยเนี่ย หมายความหมายความว่ารถน่ะมันไม่มีการเฉี่ยวชนใดๆมานะครับเราก็ไม่จำเป็นอ่ะ ดูขอบดูเม็ดอาร์คดูกระดาว ยาแนวมาแบบนี้มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่ารถมีเฉี่ยวชนไหมนะครับอ่า คันนี้ก็ไมล์สองแสนห้านะครับลูกค้าเช็คระยะศูนย์ตลอด เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่าง firm ครับ นี่ กริปเลย อ่า น่าใช้ครับ สภาพน้องๆป้ายแดงเหมือนเดิม ก็มีแต่รถแบบนี้ครับ เพราะว่าทางเต็นท์เราเล่นแต่รถสวยนะ นี่มาดูด้านด้านท้ายกันนิดนึงครับผม กันชนเป็นสีดำด้านด้วย สีเดิมเป็นโครเมียมนะฮะ แต่สีดำด้านน่าจะสวยกว่านะอ่ะดูสภาพ liner หน่อย ถ้าใช้งานบรรทุกปูนอะไรต่ออะไร liner ก็จะมีรอยนะ แต่อันนี้ค่อนข้างกริบเลย liner เดิมโรงงานนะครับอ่ะดูซอกกันนิดหนึ่งไม่มีการโป๊สีมานะครับอ่ะซ้ายขวา ร่องรอยเม็ดอาร์คยังสวยงามชัดเจนนะ มาดูด้านข้างอีกนิดนึง นี่ชุดโครงชุดครอบเรียบร้อยครับคันนี้ เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะบันดงบันไดก็กริปครับคันนี้โอเคดูกันหน่อย โอเค ก็ลูกค้าไม่ต้องอะไรเลยนะครับขับไปใช้งานได้เลยอีกปีหนึ่งยาวๆไปเลย แล้วค่อยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอีกรอบอีกสักรอบหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนิดนึงนะครับนี่โลโก้ฟอร์ดเนาะน็อตข้างประตู มีการเฉี่ยวชนใดๆมานะครับก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับโอเคมาดูดูฝากระโปรงนิดหนึ่งอ่ะฝาเดิมนะครับ ยังไม่มีการทำสีไม่มีการเปลี่ยนนะฮะฝาเดิมโรงงาน นี่น็อตล็อกฝากระโปรง ถ้าชนมาก็อันนี้เข้าก่อนแหละ แต่อันนี้หมายความว่าน็อตไม่เคยถูกถอดนะฮะก็อย่างนี้เลยกริบกริบเราถ่ายให้ชมกันแบบนี้ อันนี้ก็คือของของแท้ดั้งเดิมนะครับซ้ายขวานะ ไม่มีการแต้มเติมสีอะไรนะ สีเดิมโรงงานแบบนี้เลยครับ ซอก ซอกด้านข้างน็อตกลมๆแบบนี้เลยนะครับ เหมือนกันกลมชัดเจนอ่ะซ้ายขวา โอเคสำหรับ Ford Ranger นะครับ รุ่น สองจุดสอง XLT สี่ ประตูเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบหก คันนี้นะฮะ ขอเปิดราคาที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม นี่ป้ายแดงก็จะอยู่ประมาณ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับคันนี้ ประหยัดไปสี่ สามสี่แสนเลยนะ โอเค ก็สนใจค่ะ สนใจรถยนต์คันนี้นะครับ นัดดูรถได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ น้องข้าวฟ่างนะครับ ติดต่อมาได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดูรถที่ตลาดรถยนต์นานาคาเซ็นเตอร์ ล็อก เอฟ แปด เอฟ เก้า บางบัวทองครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ